เอ้ยโอ้ผมตื่นนอนแล้วครับผม เอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในเกม Minecraft ครับผม วันนี้ผมจะมา มาทำอะไรล่ะ สำรวจด้านนอกผมว่าไม่มีอะไรแปลกไปไหม เอาเฮ้ยผมลืมเสกธนู ลืมเอาธนูมา ไม่ได้ลืมเอามาแค่ มาเฮ้ย creeper creeper อีกแล้วอีกแล้ว
ยิงมาดิ
เฮ้ย โอ้โหมันมันติดพิษลูกศรนี้ติดพิษ โอ้ย แต่ยังไม่ตายพิษ โอ้โหนัด
พิษมันแรง
พิษแหละ โอเค ยิงก่อนแล้วค่อยเก็บคืน ต้องประหยัดเข้าไว้กระสุน
พี่กัปตันทำอะไร
ผมคิด Minecraft อยู่เนี่ย
ทำไมไม่ทำชุด อาร์ โอ วี มั่งมัน
ไม่ได้โหลด อาร์ วี เลิกเล่นแล้วเพราะว่า เพราะว่าอะไรเหรอพื้นที่มันเต็ม
นี่ทางออกใช่ไหม
ใช่โอ้เฮ้ยข้างนอกมีอะไรครับผม โอ้โอ้ย นี่ทำไมลงมาที่เดิมอีกแล้ว
เนี่ย
โอ้โอ้ โอ้ยลงโอ้ที่นี่มีอะไรเนี่ย ว้าว เฮ้ยผมได้ยินเสียงบางอย่างโอ้คนนี่นะครับผม เฮ้ยโจรเองเป็นโจรใช่ไหมเออไม่ใช่โจรครับผมโอ้ยผมไม่ใช่โจร ใจเย็นใจเย็น ผมไม่ใช่โจรโอ้ผมบอกว่าไม่ใช่โจร เฮ้ย ผมไม่ใช่โจรนะครับ เฮ้ยข้าไม่เชื่อหรอกเองไม่ใช่โจรโอ้ย โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ข้าเอ้ยโอ้โห ข้า มีเรือดำน้ำอยู่ร้อยล้านเองจะซื้อต่อจากข้าไหมล่ะ แต่ว่าเองต้องใช้เงินประมาณสิบล้านเลยนะ ก็ได้ครับก็ได้ครับ ดูก่อนมีอะไรให้ผม นี่ โอ้ยโอ้ยลุง โอเค โอเคลุงเอาเพชรสิบล้านไป โอเคนะ อุ้ย ลุงนี่ยิงผมเหลือเกิน ว้านี่ทางเข้าเรือดำน้ำเหรอครับเนี่ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรถเข็น เอาเอาเอา เอา รถเข็น เอา รถ เดี๋ยวเพิ่งลงเอา รถเข็นเองลงน้ำให้เลย โอ้ย เออข้ามีคำเตือนอะไรบอกไอ้ บอกเลยครับผม ข้างล่างเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะครับ มันอันตรายมากเลย เองจงระวัง พวก คนที่มันอยู่ข้างล่างให้ดี โอ้ยผมว่าไม่มีอะไรอันตรายกว่าลุงนะครับ ลุงนี่อันตรายที่สุดแล้ว อุ้ยลุงก็ยิงผมเหลือเกิน อ่ะ ถ้าเองไม่ไว้ใจเองดี โอเคแล้วผมโอ้ย ยิงผมเกินไปแล้ว ลุงแค่เช็คให้มันใจนะว่าเองเป็นคนดีโอ้ ก็คนดีสิครับ มา เขาว่าข้างล่างมันอันนั้น มันอันตรายเอาแล้วมีรถเข็น รถเข็นลงน้ำไปแล้ว โอเคงั้นเตรียมดาบไว้ก่อนแล้วกันโอ้ยของทุกอย่างพร้อมไหมโอเค โล่พร้อมเกราะพร้อม โอ้โหเห็นแล้วแดงเขียวๆลงไปเลยดีกว่า เพราะว่าเรือน้ำข้างล่างเนี่ยเป็นเรือน้ำที่ ราคาร้อยล้านแต่ว่า อุ้ยอุ้ย โอ้โหตัวอะไรมาตีแล้ว ใจเย็น ลงไปก่อนมันลงไม่ได้อะ หาวิธีลงก่อน รูมันเล็กมันลงไม่ได้ โอเค วายวาย creeper creeper โอ้โหย มุนเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper โอ้โหทีเดียว วันนี้กันนี่กัน ตายแล้ว โอ้โหแทงไปกันโอ้ย ต้องตีแล้วผมโอ้โหอุ้ยอุ้ยมันตีแรงมาก มันลุมซะด้วย เก่งไม่รู้นะ โอเค โอ้ย เกือบตาย อุ้ย อุ้ยนี่ตี โอ้ creeper เอาไงเนี่ยคราวนี้ โอ้ย ยิงยิงยิงตีตีนะฮะหลับไม่ยิง มาไม่จริงก็มาเลย อู้ตาย โอ้โห creeper งั้นไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวเลย โอ้เรือมันมาถึงนี้ทำไมมันเถื่อนขนาดนี้ อยู่ใกล้ๆแล้วยิงเลยแล้วกัน ไอ้ตัวนี้มันติดพิษด้วยโอเค เดี๋ยวค่อยฆ่าทีละตัว อืมยิงก่อน ติดพิษด้วย นี่ตาย แต่เล็งไงให้ถูกเนี่ยโอเค ลูกศรติดพิษ โหดอยู่ อึ๊บ นี่ตาย โอเคยิงให้ถูกนี่ถูก ถือว่าติดพิษสุดยอดลูกธนูนี้ โอ้ย มันจะไปได้ไหมเนี่ยฮึ โอเค แล้วก็ไปบุกเลยแล้วกัน โอเคมันจะมาแล้ว เฮ้ยคิก creeper อุ้ยอุ้ย โอ้โหแรก แรกอุ้ย แค่แรกมันมันจะทำร้ายผมเอาเว้ย นี่มันเป็นอะไรเนี่ย อุ้ย มันจะทำร้ายผมอุ้ยมันใช้ไทย ไม่เนี่ยครับผมผมไม่ตีแล้วที่ผม เรือน้ำแห่งนี้ ยอมรับผมว่าเรือน้ำแห่งนี้เถื่อนจริง โอ้ยเรือน้ำแห่งนี้โอ้ย มีน้ำเพียบครับผม มีสิ่งสัตว์ สรรพสัตว์เยอะมากครับผม อืม ลูกหนูก็จะไปฟังละ ธนู ผมซ่อมโอ้รอยรั่ว มีรูเพียบแล้วครับผม ต้องรีบอุดน้ำก่อน ตั้งตั้งอันนี้ก่อน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ตั้งก่อนนี่ โอ้โหน้ำมันไหล โอเค โอเคนะครับ อืมโอเค ต้องรีบจัดการน้ำตรงนี้ให้หมดก่อน โอ้ยเดินยากเหลือเกิน อุ้ยต้องรีบอุดรูรั่วอือ โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะได้สร้างไหมเนี่ยอือจะซ่อมเรือน้ำหน่อยโอเครูรั่วตรงนี้หายไปแล้ว รูรั่วอันต่อไปอือ เรือน้ำลำนี้อือจะซ่อม อือโอเค ร้อยล้านซื้อมาเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งซื้อไปร้อยล้านเนี่ย แถมได้ของแถมคือลูกธนูไปตั้งเยอะ มันคุ้มไหมเนี่ย ดูแต่ว่าคนคนที่เป็นเจ้าของคุ้มแน่นอน โอ้เยี่ยม ซ่อมเสร็จแล้วเอาเฮ้ยมีปลาแซลมอน เอา ปลามันยัง มาเป็นอาหารที่ข้าซะเจ้าปลาแซลมอน ปลาแซลมอนหรือปลาไหลเนี่ยฮะ โอ้โหปลาแซลมอนมาให้กินต่อหน้าเลย เสียดายไมค้าไม่มีชูชิ ผมว่าผมจะมาปูกระเบื้องครับผมเอาเป็น ทองแล้วกันผมชอบทอง เอาเพชรดีเพชรมันแข็งแรง กว่าทอง เพชรมันแข็ง ที่สุด เอาเป็นทองหรือเพชรดีนะเนี่ย อืม เอาแบบว่าอีกข้างหนึ่งเป็นทองอีกข้างหนึ่งเป็นเพชรแล้วกันผม โอเคก็จะตั้งประมาณนี้ ขออนุญาตเด็กค่ะ ขออนุญาต ขออนุญาตทำการสร้างนิดหนึ่งนะครับตัดตัดคลิปก่อน สร้างนาน ผมว่าผมผมว่าผมต้องเอาเป็นเพชรทั้งหมดจะดีกว่าครับผมดีกว่าทองแล้วตอนนี้ เอาไปหมดไปหมดเอามาตาเลยมันจะได้สร้างเร็วๆ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับที่การสร้าง ต่อ
มือเดียวก็เจียวได้แต่ที่มือ
มาของหลังจากที่ผมทำการ
ทำไมได้ ก็จะทำไมไม่เขียน
สร้าง สร้างเรือ ทำการซ่อมเรือดำน้ำของผมเสร็จแล้ว ก็ทำการสร้างทุกอย่างของผม
เพราะมึงคิดจะล่อกู
อืมตรงนี้เป็นที่รับประทานอาหารของผม
ไม่ตามใจคนอื่น
สามารถเอาเนื้อวางลงไปได้ อันนี้คือที่นอนของผม
เพราะว่ามันจะมีการตบไม้ตีมันเพื่ออะไรถ้ามันไม่สามารถตบไม้คนอื่นได้
ไว้นอน มา
แล้วกูก็จะ
แล้วที่นี่ก็เป็น เออ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
กูต้องโดนมึงยากแล้ว
โพเดียมปะ เรียกว่าอะไร แล้วนี่คือที่อ่านหนังสือของผม ไม่ใช่สีที่ลงอาคมแล้วกัน
เออเขาพูดเรื่องนี้ก็จะร้องไห้ตามยาย
ส่วนนี่ก็คือ
เอ๊ะไปดูไปดู
ที่อาบน้ำของผม อืม เดี๋ยวนะ
ไม่คิด
นี่ครับเป็นทางออกลับซะด้วย
ไม่คิดแต่มึงเหลืออยู่กี่ไม้ล่ะ เออ
เอาผมอยาก
อืม
เฮ้ยจริงด้วยผมยังไม่ได้ถามชื่อลุงครับผมว่าลุงที่ผมไปถามว่าซื้อเรืออันนี้ ชื่อว่าอะไร
นี่โดนยกเพราะมึงลงควายกูก่อน
ชื่อว่าอะไรครับ ลุงชื่อว่าอะไรเหรอ ลุงชื่อ ชิโร่นะอ๋อลุงชิโร่เหรอครับ
ไปจะยก
อ๋อลุงชิโร่ ลุงชิโร่นี่แกนี่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากครับผม ชอบยิงธนูไปทั่ว
ตกว่ามันจะไปที่หนึ่งก่อน
ลุง ถามหน่อย
เออ
อ้าวเฮ้ย เอาลุง
ตัวเถียงเลยเออ
ลุงครับ
เดี๋ยวจะยังมาเล่นกับมึง แล้วกูก็โดนโดนไม่เชื่อ
ลุง
ไม่เชื่อเป็นแค่
เอาเฮ้ย
พระเจ้าช่วยกู
ลุงเขา
แต่กูโดนโดนของจริง
ลุง ลุงเขา ลุงเขาแบบว่าโดน
กูโดนโดนของแท้
โดนธนูตัวเอง โดนธนูตัวเองตายครับผมโอ้โหจังหวะนี้
โอ้ยกู อะไรเนาะ
น่าสงสารลุงมากครับผมหืม
มือ มาดิ
ตายอนาถมาก
มือเดียว
โดนลูกดอกธนูตัวเองตาย โอ้โหตรงนี้มีควันอย่างสูงเลย หืมกันไฟซะด้วย นี่
มือเดียวที่มันตั้งอยู่ยาก
รถเห็ดก็หาย
โอ้ย
แค่เดียวสำหรับการรีวิว
นี่อะไรอ่ะเดี๋ยว
รีวิว เรือลำใหม่ของผมครับผม
กูโดนโดม ไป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 
ผมได้ทำการซ่อมทุกอย่างแล้ว
กูโดน
บอกเลยว่า
มาสองมือเออสองมือ
บอกเลยว่าโหเป็นอะไรที่ดีมากๆแค่นี้นะครับผมบ๊ายบาย
ไปเลย เฮ้ยตอน ตอนตอนนั้นมันเหนื่อย